เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะคะ กสทช.ค่ะได้จัดพิธีมอบใบอนุญาตประกอบกิจการกระจายเสียงหรือโทรทัศน์ไม่ใช้คลื่นความถี่รวมทั้งสิ้น 632 ใบอนุญาต ครั้งแรกในประเทศไทยที่มีการมอบใบอนุญาตให้แก่ผู้ประกอบการเคเบิลทีวี ทีวีดาวเทียมในรอบกว่า 50 ปีค่ะ เมื่อวานนี้ที่ศูนย์ประชุมสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์กรุงเทพมหานคร คณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.โดยคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์ได้จัดพิธีมอบใบอนุญาตประกอบกิจการกระจายเสียงหรือโทรทัศน์ 3 ฉบับ ซึ่งมีพันเอกดร.นทีสุกลรัตน์ประธานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์เป็นผู้กล่าวรายงานโดยมีนายนิคมไวยรัชพานิชประธานวุฒิสภาเป็นประธานกล่าวเปิดงานและร่วมเป็นประธานเปิดงานกดสัญญาณเลเซอร์เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการเผยแพร่กิจการกระจายเสียงและโทรทัศน์ที่ครอบคลุมทั่วประเทศท่ามกลางคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์ผู้ประกอบกิจการเคเบิลทีวีทั่วประเทศและผู้ประกอบการทีวีดาวเทียมที่เข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ภายในงานได้จัดปาฐกถาพิเศษโดยได้รับเกียรติจากนางสาวศันสนีย์นาคพงศ์รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีร่วมบรรยายพิเศษในหัวข้อบทบาทของรัฐบาลที่ส่งผลต่อการพัฒนากิจการโทรทัศน์รวมถึงพันเอกดร.นทีสุกลรัตน์ประธานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์ได้ร่วมบรรยายพิเศษในหัวข้อเรื่องนโยบายการกำกับดูแลกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์ ซึ่งหลังจากจบการบรรยายพิเศษได้เข้าสู่พิธีการมอบใบอนุญาตประกอบกิจการกระจายเสียงหรือโทรทัศน์ที่ไม่ใช่คลื่นความถี่ โดยมีผู้ประกอบการและตัวแทนผู้ประกอบการประเภทเคเบิลทีวีและทีวีดาวเทียมจำนวน 632 ใบอนุญาตและได้ขึ้นรับใบอนุญาตประกอบกิจการกระจายเสียงหรือโทรทัศน์โดยประกอบไปด้วยใบอนุญาตเพื่อให้บริการกิจการกระจายเสียงหรือโทรทัศน์หรือช่องรายการจำนวน 301 ใบอนุญาตและใบอนุญาตเพื่อให้บริการโครงข่ายกิจการกระจายเสียงหรือโทรทัศน์แบ่งออกเป็น 3 ระดับคือระดับชาติระดับภูมิภาคและระดับท้องถิ่นจำนวน 331 ใบอนุญาตซึ่งระดับท้องถิ่นของจังหวัดจันทบุรีบริษัทเคเบิลทีวีจันทบุรีจำกัดได้รับใบอนุญาตประกอบกิจการกระจายเสียงหรือโทรทัศน์เช่นเดียวกันโดยนางวลาสืบสอนผู้อำนวยการบริหารบริษัทเคเบิลทีวีจันทบุรีจำกัดได้ขึ้นรับมอบใบอนุญาตประกอบกิจการกระจายเสียงหรือโทรทัศน์จากพันตำรวจเอกทวีศักดิ์งามสง่าคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์ถือเป็นครั้งแรกในประเทศไทยที่มีการมอบใบอนุญาตให้แก่ผู้ประกอบการเคเบิลทีวี ทีวีดาวเทียมในรอบกว่า 50 ปี สำหรับการมอบใบอนุญาตในครั้งนี้มีความสำคัญต่อการดำเนินงานของกสทช.และสำนักงานกสทช.ในฐานะองค์กรกำกับดูแลกิจการสื่อสาร โดยเฉพาะอย่างยิ่งภารกิจด้านกิจการกระจายเสียงหรือโทรทัศน์ที่ไม่ใช่คลื่นความถี่ของประเทศไทยที่จะมีใบอนุญาตประกอบกิจการเพื่อให้ผู้ประกอบกิจการที่เกี่ยวข้องกับสื่อโทรทัศน์ที่ไม่ใช่คลื่นความถี่ได้มีพื้นที่ในการออกอากาศภายใต้กฎกติกาตามที่กฎหมายกำหนด